สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆชาวเว็บไซต์เด็กดี .com ทุกคนนะครับ สิ่งที่น้องๆกำลังเห็นอยู่ทางหน้าจอตอนนี้คือโปรแกรมค้นหารับตรงปี 57 นะครับ เป็นโปรแกรมที่ปีนี้เว็บไซต์เด็กดี .com เนี่ยอัปเกรดใหม่นะครับ เพิ่มฟังก์ชันยอดฮิตหลายๆ อย่างเข้าไปเยอะเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่ลาเต้จะมาแนะนำว่าการเข้าใช้มีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ ไปกันเลยครับสำหรับการเข้าใช้โปรแกรมค้นหารับตรงปี 57 ก็ยังเข้าทางเดิมนะครับที่ www.dekdee.com/admission/direct นะครับ ดูตาม URL ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ www.dekdee.com/admission/direct นะครับ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บ น้องๆ ก็จะได้เจอหน้าตาของหน้าเว็บเป็นแบบนี้ครับ ขั้นตอนในการค้นหาข่าวรับตรงนะครับ สิ่งแรกเลยน้องๆ จะต้องกรอกสิ่งที่ตัวเองต้องการ 5 อย่าง อย่างแรกก็คือหมายเลข1เนี่ยฮะ มหาวิทยาลัย ก็กดเลือกครับ ก็จะให้น้องๆเลือกมหาวิทยาลัยที่ตัวเองอยากค้นหาข่าวรับตรงนะครับ สมมติพี่ลาเต้เลือกจุฬาขอนแก่นเชียงใหม่ ก็จะมี 3 ที่กดตกลงได้เลย หรือว่าใครอยากจะเลือกหมดทุกที่เลยนะฮะ ก็กดมหาวิทยาลัยทั้งหมดแล้วก็กดตกลง นะฮะ ส่วนคณะก็เหมือนกันครับ สนใจคณะไหนอยากค้นหาข่าวรับตรงโควต้าของคณะไหนก็กดเลยครับ หรือจะเลือกทั้งหมดก็ได้กดตกลง นะฮะ อาชีพก็เช่นกันครับ นี่นะฮะ ตกลง นะครับ ส่วนสีนี้จะเป็นเงื่อนไขนะครับ ก็ตอนนี้จะอัปเดตเป็นสีเขียวก็คือ เป็นโครงการรับตรงที่จะต้องใช้คะแนน GAT PAT O-NET 7 วิชาสามัญสอบตรงหรือว่าสัมภาษณ์ ถ้าสมมติน้องๆไม่อยากให้ตรงไหนอัปเดตหรือว่าข้อมูลตรงไหนดึงมาก็กดปุ๊บมันก็จะเป็นสีขาว สมมติพี่ลาเต้กด O-NET กับสอบตรงให้เป็นสีขาว ก็จะแสดงว่าโครงการรับตรงที่พี่ลาเต้เลือกมานะครับ ค้นหาเนี่ยต้องการค้นหาเนี่ยจะเป็นโครงการรับตรงที่ใช้คะแนน GAT PAT ใช้คะแนน 7 วิชาสามัญแล้วก็สอบสัมภาษณ์หลายคนอาจจะบอกว่าโหหนูไป สอบ O-NET และคะแนนเยอะมาก ขอรับตรงที่ใช้คะแนน O-NET ด้วยดีกว่า เอามาประกอบการพิจารณาก็กดไปนี่นะครับ ดังนั้น อัปเดตให้มันเป็นสีเขียวครับ ข้อมูลตรงนั้นก็จะดึงมา หลายคนอาจจะบอกว่าเรื่องสอบหนูกลัว ขอสอบสัมภาษณ์อย่างเดียวได้ไหม ก็กดอัปเดต ให้เป็นสีเขียวเฉพาะช่องสอบสัมภาษณ์นะครับสมมติพี่ลาเต้เลือกหมดเลย ตรงนี้เป็นคุณสมบัติม.6 ก็เลือกช่องนี้ครับ ปวช กศนเลือกตรงนี้ ส่วนเด็กซิ่วเลือกตรงนี้ ส่วนครูแนะแนวที่เอาไปฝากเด็กก็สามารถเลือกได้ทั้งหมดก็ตรงนี้ได้เลยนะครับ เกรดเฉลี่ยก็ใส่ตามความจริงนะฮะ อย่างพี่ลาเต้ก็ เนี่ยครับ เกรดตามความจริงของพี่ <laughs> น้อยไป <laughs> อันนี้มากไปหลายคนบอกว่า โกงเกรดได้ไหม ใครอยากจะโกงเกรด 5.00 อ่ะลองค้นหาดู <laughs> ไม่ได้นะฮะอ่ะก็ต้องใส่เกรดตามความจริงครับ 3 3.57 นะครับก็ถ้าสมมุติเราใส่กรอกผิดเรากรอกเกรดผิดเนี่ยฮะ รับตรงที่ออกมามันก็อาจจะเพี้ยนไปด้วยอาจจะไม่ใช่รับตรงที่เราสามารถสมัครได้อ่ะดังนั้นพี่ก็ต้องใส่เกรดให้ถูกต้องนะครับ กดค้นหาครับ ว้าว มาแล้วครับ เขาบอกว่าโครงการที่พี่ลาเต้สามารถสมัครได้นะครับก็เนี่ยฮะมี61โครงการ โอ้โหมีเยอะมากครับ นี่นะฮะมีเยอะมากเลย นะครับแต่ละโครงการก็จะบอก รายละเอียดไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะฮะ นี่ไหลเลื่อนลงมาข้างล่างได้เลยนะครับ เยอะมาก ครับอันนี้เป็นของม.สงขลานครินทร์นะครับอ่ะ แต่ละรายละเอียดเดี๋ยวก็จะมีบอกเกรดเฉลี่ยนี่ตรงนี้มีบอกที่นั่งด้วยว่ารับกี่คนคณะนี้รับกี่คนนะครับตรงนี้ก็จะบอกว่าคณะที่ของเราเนี่ยใช้ GAT PAT หรือเปล่าแปลว่าตรงนี้ก็สอบสัมภาษณ์อย่างเดียวตรงนี้เป็นอาชีพนะฮะถ้าสมมุติเอา เมาส์ไปโดนเนี่ยมันก็จะขึ้น pop-up ว่าเป็นอาชีพนี่ อย่างนี้ตรงนี้ก็กดเข้าไปคุยรุ่นพี่ได้ นะครับนี่ถ้าสมมุติคณะไหน รับตรงโครงการไหนกำลังเปิดรับสมัครอยู่พอค้นหาเจอปุ๊บสามารถกดสมัครได้ทันทีเลยนะฮะ นอกจากกดสมัครได้ทันทีแล้วยังสามารถกดเก็บรับตรงนั้นเอามาดูทีหลังได้อะสมมติพี่ลาเต้ถูกใจโครงโควต้านี้มากนะฮะโควต้านักกีฬาพี่กดเลยครับกดเก็บไว้ นี่นะฮะอ๋อต้องสมัคร สมาชิกก่อนดังนั้นพี่ลาเต้ก็ต้องกรอกข้อมูลก่อนนะครับ ลองอ่ะเรียบร้อยนะฮะพี่ลาเต้ก็กดครับ นี่ฮะอยากได้ตรงไหนก็กดด้านหน้าให้มันเป็นสีเขียวฮะนี่ฮะ อ่ะกดไปเล่นๆก่อนเลยนะครับ เก็บไว้ รับตรงน่าสนใจก็เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูพอเก็บไว้เสร็จปุ๊บมันเก็บไว้ตรงไหนฮะมันเก็บไว้ตรงนี้ครับนี่ที่เก็บไว้เราก็กดปุ๊บ ตรงนี้นะฮะก็จะขึ้นโครงการต่างๆที่เราเก็บไว้ตอนนี้พี่ลาเต้เก็บไว้4โครงการก็มีฮะ ผลิตทันตแพทย์เพิ่มม.เชียงใหม่โอ้โหเยอะมาก ตรงนี้นะฮะถ้าสมมติตรงไหนเราไม่อยากเก็บแล้วเราก็กดลบ นี่ด้านหน้า นะครับ อุ้ยแจ๋วมากครับ ถ้าตรงไหนมันยังไม่เปิดรับสมัครมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ตรงนี้อีกอันนึงที่อยากจะแนะนำเลยคือตรงนี้ครับน้องๆสามารถเลือกใช้ตามความต้องการของตัวเองได้เลยเรียงตามวันเวลาที่อัปเดตล่าสุดนะครับเรียงตามวันหมดอายุสมมติพี่ลาเต้ตามวันหมดอายุนะฮะมันก็จะขึ้นมาเลยเรียงตามรับตรงโครงการต่างๆที่จะหมดอายุที่จะหมดเขตรับสมัครนะฮะอันนี้อีก4วันอีก6วันนี่นะครับก็รีบกดสมัครได้ทันทีเลยนะครับ รับตรงที่กำลังเปิดรับสมัครอยู่ นี่มันก็จะขึ้นมาเลยนะฮะรับตรงไหนกำลังเปิดรับสมัครอยู่ก็ขึ้นมาให้เราเห็นเลยนะฮะอุ้ยอันนี้ของแม่ฟ้าหลวงเยอะมาก นะครับอันนี้ของพระนครเหนือนะฮะ ของ บางมดอันนี้ขอนแก่นของจุฬานะฮะโครงการรับตรงพิเศษก็กำลังรับสมัครอยู่นะฮะ มีอันไหนอีก นี่แล้วก็รับตรงที่หมดเขตรับสมัครภายในเดือนสิงหา มันก็จะบอกมาเลยนะครับโอ้ยน้องๆสามารถ กดค้นหาแล้วก็เอาไปฝากครูแนะแนวเอาไปฝากเพื่อนได้เลยหรือว่าปริ้นติดบอร์ดที่โรงเรียนบอร์ดที่บ้านได้เลยนะครับเพื่อย้ำเตือนตัวเองว่าเดือนนี้สัปดาห์นี้มีรับตรงไหนกำลังจะปิดรับบ้างสมมติพี่ลาเต้ดูเดือนตุลาเดือนเกิดพี่เอง นะครับก็มีมวลัยลักษณ์มสุรนารีนะครับมนเรศวรโครงการต่างๆนะฮะมสงขลาวิทยาเขตตรัง นะครับโอ้โหน่าสนใจมาก นะฮะก็เลือก ใช้ได้เต็มที่นะครับชอบอันไหนก็กดได้เลยนะครับแล้วก็มีเกรดบอกด้วยมีที่นั่งบอกด้วยนะครับ โอ้โหเต็มที่น้องๆก็ ขอให้ใช้ ให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับ ยังไงก็ โปรแกรมค้นหารับตรงปีนี้พี่ๆทีมงานเด็กดี .com ก็ตั้งใจทำกันมากเพราะว่าไอเดียต่างๆเนี่ยไม่ได้เอามาจากไหนเลยเอามาจากน้องๆชาวเว็บเด็กดีเนี่ยแหละก็จะมาบอกพี่ว่าพี่หนูอยากได้แบบนู้นหนูอยากได้แบบนี้ก็เลยเกิดเป็นโครงการ โปรแกรมค้นหารับตรงปี 57 ที่แบบสมบูรณ์แบบนี้ออกมาให้กับน้องๆได้ใช้นะฮะยังไงก็ขอให้ทุกคน เข้าไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับแล้วก็โปรแกรมนี้ใช้ฟรีด้วยนอกจากใช้ฟรีแล้วใช้ใน PC ก็ได้โน้ตบุ๊กก็ได้หรือว่าตามแท็บเล็ต iPad iPhone ใช้ได้หมดเลยนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้โปรแกรมค้นหารับตรง 57 นะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีที่เรียนไวๆด้วยนะครับสวัสดีครับ